สวัสดีค่ะทุกคนจ๋ามาพบกับกบอีกแล้วค่ะทุกคนกบได้บัวลอยเผือกมาจาก S&P แต่เป็นของแมคโครนะทุกคน นี่ไง เราก็จะทำการอุ่น กบจะอุ่นในไมโครเวฟนะทุกคนจ๋าเขาจะบอกนี่วิธีการอุ่นก็จะใช้วิธีในการอุ่น ทีแป๊บหนึ่ง1 นาที 30 วินาทีนะทุกคน เดี๋ยวมาดูว่ามันมีทั้งหมดกี่ซองในแพ็ค มืดๆนิดนึง หนูก้มไว้อย่างนั้นนะลูก มันมืดนะทุกคน ครัวกบมันมืด ไม่ใช่ครัวหลังบ้าน มีทั้งหมดกี่แพ็ค หนึ่ง สอง มีทั้งหมดสี่แพ็ค เราสามารถอุ่นในนี้ได้ไหม ไม่รู้สิ เพราะว่าไง ต้องใช้จานอุ่น ใส่เข้าไป 1 นาทีครึ่ง แล้วแป๊บหนึ่งกบจะ แล้วเพิ่งแม่ทำธุระอยู่ กบจะใช้จานอันนี้ ใส่ลองดูซิ 1 นาที ลองอุ่นอันนี้นะเปิดไมโครเวฟยัง เปิดแล้ว มาใกล้ๆหน่อยสิ 1 นาทีครึ่ง อ่ะ ลองดูสิ มาดูซิทุกคน ยังเลยค่ะ ยังเลยค่ะ งั้นก็เอาไปสัก 2 นาทีกว่า ทุกคนร้อนมาก ที่บ้านเราไม่มีที่ ร้อนละ นี่ทุกคน เดี๋ยวกบไปเทใส่จาน นี่ทุกคนมันร้อนอยู่นะ กบก็จะเท สะดวกสบาย จริงๆ S&P เนี่ยกบชอบมากเลยนะ เมื่อก่อนกบตอนที่กบอยู่ที่นี่เนาะ หมายความว่าเมื่อก่อนไปร้าน S&P ก็จะมีหลายแบบหลายอย่างเลยนะ นี่ทุกคนสะดวกสบายมาก อยากกินตัวไหนก็ได้กิน บัวลอยเผือกพร้อมเสิร์ฟค่ะทุกคน ของอะไรคะ ของ S&P ค่ะ บัวลอยเผือกค่ะ โอเค ทุกคนมันสะดวกสบายมากก็ไปหาซื้อกินนะ จริงๆก็ถ้าไปซื้อตลาดก็จะสะดวก แต่ว่าเราไม่มีเวลาไปตลาดเราก็ใช้วิธีนี้แหละดีที่สุดนะคะบัวลอยเผือกจ้า ยั่วๆจ้าขอบคุณ